สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ วันนี้พามาดูที่ดินแปลงหนึ่งนะคะ เป็นที่นาซึ่งไม่ไกลจากถนนเลี่ยงเมืองเลย ที่นาแปลงนี้นะคะ เนื้อที่อยู่ที่ 2 ไร่ 3 งานกับอีก 42.3 ตารางวานะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากถนนเลี่ยงเมืองพิกัดก็คือถ้ามาจากอุดรแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะ จากอุดรเข้าถนนเลี่ยงเมืองแล้วเราจะไปกาฬสินธุ์พิกัดคือประมาณนั้นนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่เยื้องๆกับหมู่บ้านเปี่ยมสุขนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากเทวาลัยนะคะ ศิวะมหาเทพอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้เป็นที่นาค่ะ ที่นาที่มีเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สวยงามนะคะ แปลงแบบถูกแบ่งไว้เรียบร้อยแล้ว มีไฟฟ้าเข้าถึงนะคะ จะเห็นว่ามีไฟฟ้าอยู่หน้าเสาเลย คือที่ดินถนนเลี่ยงเมืองบริเวณนี้นะคะ ที่อูเคยขายเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ถ้าเป็นติดถนนเลี่ยงเมืองเลยนะคะ อันนี้คือราคาเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านกว่า แต่ตอนนี้แตะไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้มี 5 ล้าน <laughs> เลี่ยงเมืองเส้นนี้ตอนนี้มี 5 ล้านนะคะ แล้วก็ไม่มีแปลงเล็กด้วยค่ะ มีแต่แปลงใหญ่ๆ แล้วถ้าใครมีตอนนี้ถ้าเขาจะขายกันก็ขายแพงแล้วค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ในมือของ ในทุนที่ไม่ใช่ชาวบ้านแล้วนะคะ แต่แปลงนี้ข้อดีของเขาคือเขาเข้ามาจากถนนเลี่ยงเมืองเนี่ย เลยหมู่บ้านเปี่ยมสุขมานิดนึง เห็นหมู่บ้านเปี่ยมสุขอยู่ขวามือค่ะ ชะลอนิดนึงจะเห็นว่าปากซอยเป็นโรงแรมพี่หญิง ชื่อน่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็เข้ามาประมาณ 100 เมตรนะคะ ก็จะเป็นที่ดินแปลงนี้เลย เอาง่ายๆ ก็คือแปลงข้างหน้า แปลงแรกเนี่ยติดถนนเลี่ยงเมือง แปลงนี้เป็นแปลงรองนะคะ ห่างจาก เรียกว่าอะไร ห่างจากเลี่ยงเมืองนิดเดียว ถ้าใครเห็นนะคะ รถวิ่งไปวิ่งมานี่คือเลี่ยงเมืองนะคะ เข้ามาประมาณ 100 เมตร ก็จะเป็นที่ดินแปลงนี้เลย เดี๋ยวมาดูกัน ขอกล้องมาทางนี้หน่อยค่ะ เป็นที่นานะคะ บอกตรงๆว่าต้องถมนิดนึง แต่ราคาคือราคาดีงามมาก ราคาคือไร่ละ 2 ล้านบาท ไร่ละ 2 ล้านบาท ห่างจากถนนเลี่ยงเมือง น่าจะไม่ถึง 100 เมตรด้วยซ้ำว่า คือตรงบริเวณนี้นะคะ ทางเข้ามาเนี่ย ยังเป็นถนนที่แบบเป็นลูกรังอยู่เนาะ แต่มันเข้ามาไม่ลึก แล้วรถสวนกันได้สบายมาก มันมีคลองด้านข้างนะคะ ซึ่งถ้าถมถนนจะกว้างขึ้นไปอีก แล้วก็บริเวณนี้นะคะ คือเอาง่ายๆว่า เข้ามาจากถนนน่ะ เลี่ยงเมืองฝั่งตรงนี้ที่เป็นหน้าที่ดินที่เป็นถนนเนี่ย มันจะอยู่ไกลจากเลี่ยงเมือง 100 เมตร แต่ถ้าฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งท้ายที่ดินเนี่ย มันอยู่ห่างจากเลี่ยงเมืองแค่นิดเดียวเอง แต่ว่าเหมือนกับมีแปลงอื่นมาตัดหน้า นึกภาพออกไหมเดี๋ยวอูจะอินเสิร์ตโฉนดให้ดูเพื่อความเข้าใจนะคะ เป็นแปลงที่สวยมากแล้วน่าซื้อเก็บไว้มากๆเลยค่ะ ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะ 2 ล้าน2 ล้านค่ะ ราคาไร่ละ 2 ล้านนะคะ แล้วก็มีอยู่ 2 ไร่ 3 งานกับอีก 42.3 ตารางวาประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณสัก 5 ล้าน 5 ล้านกว่าๆนะคะ ถ้าใครที่สนใจสามารถติดต่ออูได้ เดี๋ยวอูอินเสิร์ตภาพแล้วก็บรรยากาศโดยรวมให้ดูนะคะ อ๋อ ฝากนิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ ข้างๆกันเนี่ย แปลงนี้คือ 2 ไร่นะคะ คือ 2 ไร่ถมแล้วสวยมาก แปลงข้างๆเนี่ยก็ซื้อมาจากแปลงนี้แหละ ถูกแบ่งออกมาจากแปลงหลักแปลงนี้นะคะ เขาถมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็น 2 ไร่พอดีนะคะ ก็คือถมแล้วสวยเลย คือแบบสวยเลย คือแปลงนี้ถ้ามาถมข้างกันอีกก็โอ้โห เป็นแปลงใหญ่เลยค่ะเนาะ ถนนเลี่ยงเมืองเนาะรถวิ่งผ่านชูบ นี่เข้ามาแค่นิดเดียว แล้วนี่ก็คือที่ดินนะคะ ท้ายแปลงเนี่ยน่าจะห่างจากเลี่ยงเมืองแค่ประมาณ10 เมตรเอง มันเหมือนมันมีที่หลักอีกแปลงหนึ่งมาตัดขั้นแต่มันดีนะมันนิดเดียวแต่มันได้ราคาแบบต่ำลงมาเยอะมากเลยค่ะ นี่เนาะ นี่ก็ที่ดินแปลงข้างๆเขาซื้อจากแปลงนี้นะคะแล้วเขาก็ถม เขาถมปุ๊บเนี่ยโอ้โหที่คือสวยเลยเดี๋ยวให้ดู คือสวยเลยอะ นี่คือ2 ไร่แปลงนี้คือ2 ไร่แต่แปลงข้างๆที่จะขายเนี่ยคือ2 ไร่ 3 งาน 42.3 ตารางวา คือถมแล้วตรงนั้นคือเลี่ยงเมืองเลยอะค่ะ คือโอเคเลยนะเนี่ย กว้างอะถมแล้วคือกว้างเลยค่ะ แต่ต้องถมนิดนึงเท่านั้นเองเนี่ยเลี่ยงเมืองก็แค่นี้เอง แล้วตรงนั้นก็คือ เป็นเหมือนกับ น่าจะเป็นโรงแรมหรือบ้านคนก็ไม่รู้อะ เนาะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นก็มีอีกนะคะ มีบ้านคนอีก เนี่ยก็คือบรรยากาศดีเลยค่ะบรรยากาศดี ราคาก็น่าซื้ออยู่นะราคาคือราคาดีเลยค่ะ เคยมีคนฝากขายที่ดินแถวนี้นะคะแล้วก็แบบ คือไร่ละ3.5 ล้านเลยไปหน่อย จะไร่ละ3.5 ล้านเขาจัดสรรขาย แต่อันเนี้ยคือ ได้แบบไร่ละ2 ล้านก็โอเคนะ บรรยากาศดีอยู่ค่ะ แปลงนี้นะคะจะ2 ไร่ 3 งานกับอีก40 กว่าตารางวานะคะ เห็นถนนเลี่ยงเมืองไหมคะนั่นคือถนนเลี่ยงเมืองนะคะที่รถวิ่งอยู่คือเอาง่ายๆมันเป็นแปลงรองคือแปลงเนี้ย ที่นาขั้นเนี่ยมันเป็นแปลงแรกซึ่งติดถนนเลี่ยงเมืองราคาไม่ต้องพูดถึงคือแพงมาก แต่ว่าแปลงนี้มันคือแปลงรองมันก็เลยตกอยู่ที่ไร่ละ2 ล้าน ก็น่าซื้อเนาะมิตรภาพอยู่ตรงนั้นเอ้ยไม่ใช่เลี่ยงเมืองอยู่ตรงนั้นเองค่ะที่รถวิ่งไปวิ่งมาเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวให้ดู นี่คืออย่างนี้เลย นิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็มีเสาไฟฟ้าพร้อมนะคะ ตรงนั้นก็เป็นบ้านคนแปลงข้างๆเขาถมแล้วแปลงข้างๆนี่คือ2 ไร่ แต่อันนี้2 ไร่ 3 งาน เนาะ เข้ามาจาก ตรงนั้นนิดเดียวเองค่ะ เข้ามาสักประมาณ1 2 3ไม่ถึง3เสาไฟฟ้า1 2 3น่าจะประมาณ3เสาไฟฟ้าเห็นรถวิ่งใช่ไหมคะนั่นคือ เลี่ยงเมืองนะคะตรงข้ามเทวาลัยฝั่งเยื้องๆกันเป็นหมู่บ้านเปี่ยมสุขนะคะ ก็คือไม่ได้ไกล แต่มันดีตรงที่ว่ามันมีคนแบบมาถมไปแล้วเขาน่าจะทำอะไรสักอย่าง แต่แปลงนี้เขาซื้อไปนานแล้วค่ะเขาเพิ่งมาถม ตรงนู้นต่อไปเป็นบ้านคน อันนี้คือถนนเลี่ยงเมืองนะคะ ขับเลยซอยพี่หญิงเมื่อกี้มาหน่อยเดียวนะคะ เพื่อเราที่จะมาดูว่าแปลงแรกที่เขาติดถนน แปลงแรกที่เขาติดถนนเลี่ยงเมืองเลยอ่ะมันอยู่ห่างจากที่ประกาศขายแค่ไหนนะคะ ก็คือมันแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดูเขตเนาะนี่คือเสาไฟฟ้านี่คือรั้วบ้านเขาใช่ไหมคะขออนุญาตนะคะ เนี่ยค่ะ คือตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่คือที่ดินแปลงที่ขายคือเขียวๆนั่นเลยค่ะ เดินไปแค่กอไผ่แค่นี้เองนะคะ อูกะจากระยะสายตาเนี่ย อูคิดว่าน่าจะประมาณสัก 18 เมตร ก็คือถึงที่ดินแปลงที่ขายเลยนะคะ คือมันแค่นี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าสุดเขตก็คือต้นมะพร้าวกับกอไผ่เนี่ยแหละค่ะ คือมันก็คือแค่นี้เลยเนาะ แล้วนี่ก็เป็นที่ดินของชาวบ้านที่เขาแบบติดกับทางเลี่ยงเมือง อันนี้คือถนนเลี่ยงเมืองนะคะ ที่เห็นหมู่บ้านตรงนั้นคือหมู่บ้านเปี่ยมสุขค่ะ หมู่บ้านเปี่ยมสุขนะคะแล้วก็วิ่งมาเลยค่ะ วิ่งมาจนถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้แล้วก็นี่เลยค่ะ โรงแรมพี่หญิงนะคะ โรงแรมพี่หญิงเนี่ยเข้าไปใช่ไหมคะโอเค ไฟฟ้ามีเนาะ แล้วจนถึงที่ดินแปลงนั้น ที่อู ก็เดี๋ยวให้ดูเมื่อสักครู่หนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวอูซูมให้ดูนะ นั่นคือที่ดินค่ะ เห็นไหมคะ ที่เป็นรอยถมเนาะ แปลงข้างกันก็คือไม่ไกลเลย 1 2 3 คือเป็นเสาไฟฟ้าที่ 3 เท่านั้นเองค่ะ ก็ถือว่าไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลเลย แล้วราคาแค่2 ล้านด้วยอะไร่ละ2 ล้าน คือแบบมันทำเลดีนะทำเลดีมากเลยอะ ถ้าใครที่แบบมองหาอยากได้ที่ดินสวยๆเก็บไว้เนี่ยก็คือแนะนำเลยค่ะ ใครที่สนใจก็ติดต่ออูได้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรขึ้น ไลน์ไว้ให้นะคะ ซื้อบ้านซื้อที่ดินขอนแก่นอย่าลืมคิดถึงอูค่ะ